Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง MXW Story กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ คันนี้นะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเรื่องสมรรถนะข้อดีข้อเสียของมันเนี่ย ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะ เป็นในค่ายของ Honda รุ่น ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้พละกำลังมาที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี นะครับ สิบหก วาล์วบวกกับแรงม้าอีก เก้าสิบ แรงม้านะครับ เจ้าตัว ซี บี คันนี้เนี่ยมันจะเป็นรถสไตล์ Naked Bike นะครับ ตัว Naked Bike เนี่ยคือท่าทางในการขับขี่เนี่ยจะเป็นท่าทางการนั่งที่ค่อนข้างขับขี่สบายนะครับ สามารถใช้งานเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีของแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดที่กำลังอยากจะหาซื้อเจ้าตัวคันนี้มาใช้งานอยู่เนี่ยลองมาดูคลิปเราอาจจะตัวช่วยในการตัดสินใจในการซื้อครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่าเจ้าของแต่งคันนี้เนี่ยทำอะไรมาบ้างนะครับ เราจะมาพูดถึงข้อดีและสมรรถนะของตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังดูก่อนว่ามันมีข้อดียังไงว่ามือใหม่สมควรที่จะเลือกใช้ไหมกับเจ้า ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญเจ้าของรถเลยนะครับ ก็เป็นคุณอั้นนะครับ อั้นไวขยี้นะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวเรื่องข้อดีเกี่ยวเรื่องการใช้งานของตัวนี้นะครับ โอเค
สวัสดีครับ
ก็คือในเรื่องของการใช้งานเจ้าตัวนี้มาจากที่การใช้งานมาเนี่ย คือมีสมรรถนะและข้อดียังไง อยากจะให้ลองลองพูดให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ อย่างที่ต้นคลิปนะครับได้เกริ่นไปแล้วเกี่ยวกับข้อมูลคร่าวๆนะครับของตัว ซี บี ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีกันนะครับก็ ข้อดีนะครับสำหรับผมนะครับก็จะเป็นรถ bigbike นะครับต้องพูดถึงว่าเป็นรถ bigbike คันแรกของผมเหมือนกัน นะครับ ในด้านของข้อดีก็คือเป็นน้ำหนักที่ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ พละกำลังนะครับถามว่าไม่มากไปและไม่น้อยไปซึ่งเวลาผมไปออกทริปนะครับกับน้องๆก็จะมีหลากหลาย ซีซีก็ไม่ว่าจะเป็นเก้าร้อยหรือพันนะครับก็ถามว่าแรงเหมือนเขาไหมก็ไม่ได้แรงมากและก็ไม่ได้ช้าเกินไปนะครับเราก็เน้นขี่แบบปลอดภัยก็ถือว่าไปได้นะครับ ครับจากเมื่อกี้นะครับก็เราก็ได้ดูในส่วนของข้อดีนะครับของเจ้าตัวรถคันนี้ไปแล้วนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูในเรื่องของของแต่งกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านหน้าไปเลยนะครับก็นะครับชิ้นแรกก็จะเป็นในเรื่องของล้อนะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อเดิมนะครับแต่สีเดิมเนี่ยจะเป็นสีดำผมก็ได้ทำเป็นสี แดงแก้วนะครับเพื่อให้มันตัดกับรถที่เป็นสีดำนะครับ ต่อมานะครับในชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสายเบรกนะครับสายเบรกของเราจะเป็นแบรนด์ของโมรินนะครับผมก็ได้เลือกเป็นสีแดงนะครับก็ได้ custom ความยาวนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็เข้าไปดูในเพจของโมรินไทยแลนด์ได้เลยครับ ครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยก็เป็นไฟเดิมนะครับผมได้ทำการ wrap นะครับค่อนข้างจะเป็นสีดำเพื่อให้มีความดุมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็ จะเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับของ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ก็จะได้ความที่ว่ามันมีความเล็กกระทัดรัดนะครับเพราะว่าถ้าของเดิมตัว หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ครับขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ปั๊มเบรกนะครับปั๊มเบรกก็ผม ได้ใช้ปั๊มเบรกนะครับเป็นปั๊มเดิมของ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับเป็นของ Brembo นะครับก็ได้มือสองมานะครับแล้วก็กระปุกก็เป็นงานทั่วไป ครับชอบที่เป็นสีแดงเฉยๆครับ ต่อมานะครับก็เป็นกันสะบัดนะครับกันสะบัดก็จะเป็นแบรนด์ทั่วไปนะครับก็ไม่ไม่ได้ใช้แบรนด์ดังมากนะครับก็แต่ถือว่านะครับแบรนด์นี้ก็ใช้ดีนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจผมว่า ดีนะครับลองไปหาซื้อมา ครับต่อมานะครับเรามาดูที่หน้าปัดนะครับอ่ะ หน้าปัดเนี่ยก็มาดูที่ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอกในเรื่องของความเร็วรอบนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความเร็ว นะครับก็ทั่วไปนะครับก็ฝั่งขวานะครับก็ด้านบนสุดก็จะเป็นในเรื่องของเวลานะครับถัดลงมาก็จะเป็นขีดแสดงบ่งบอกถึงน้ำมันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ค่ากิโลเมตรที่เราขับขี่ไปก็ไอตัวนี้เราสามารถปรับเป็นทิปได้เราสามารถจับเลขกิโลที่เราวิ่งได้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ total ที่เราวิ่งไปทั้งหมดรถผมก็จะวิ่งไป สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของโช้คอัพนะครับโช้คอัพหลังนะครับก็จะเป็นโช้คอัพเดิมนะครับแต่ผมเนี่ยได้ทำการ set up ในเรื่องของค่าใหม่แล้วก็ทำสีเป็นสีเหลืองนะครับก็ให้มีความสวยงามตัดกับตัวรถนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Quick Shifter นะครับก็เป็นการเตะเกียร์นะครับโดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์นะครับก็จะเป็นแบรนด์ของ อาร์ เค เอช นะครับก็ ท่านใดสนใจก็ search นะครับเข้าไปใน Facebook ได้เลยครับ อาร์ เค เอช Quick Shifter นะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นข้างๆ Quick Shifter นะครับก็จะเป็นที่อุดเฟรมนะครับก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกับกันสะบัดนะครับเป็นยี่ห้อปิรันย่านะครับครับส่วนหลังนะครับก็จะเป็นในเรื่องของหางปลานะครับที่มาพร้อมกับ spool เลยนะครับก็ อันนี้ก็เป็นงานทั่วไปนะครับหาซื้อได้ตามแอปส้มนะครับก็ที่ผมชอบ ที่ผมชอบงานนี้เนี่ยคือมันสามารถปรับตั้งระยะโซ่ได้เนี่ยค่อนข้างเนียนนะครับ เพราะมันมีสเกลบ่งบอกนะครับ อ่าต่อไปด้านหลังของหางปลาก็จะเป็นในเรื่องของสเตอร์นะครับ ก็ผมก็เลือกใช้เป็นของ จอมไทยนะครับ ฟันขนาดฟันก็เท่าเดิมสเปคโรงงานนะครับ โซ่ก็เป็นของ อาร์ เค นะครับ ห้าสองห้า ครับผม ในส่วนของระบบระบายความร้อนนะครับ หรือท่อไอเสียนะครับ ของผมก็จะเป็นใน ส่วนของ ทรงกรวยนะครับ อ่าขนาด สอง นิ้วนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบเสียงค่อนข้างแป๊ดๆนิดนึง ครับ ก็ สอง นิ้วจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ในส่วนของ ข้อเสียนะครับ ในส่วนของข้อเสียก็ถ้าใครติดตามรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็จะได้เห็นในกลุ่มบ่อยนะครับ ในเรื่องของอาการชาร์ปละลายบ้าง นะครับ จะเป็นปัญหาค่อนข้างยอดฮิตของเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมนะครับก็ รับทราบเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้มาก็ได้บำรุงรักษา อาการหลักๆนะครับ ก็หนึ่งอย่าง น้ำมันเครื่องนะครับ ผมเลือกใช้น้ำมันเครื่องเกรดที่มันค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างดีนิดนึงนะครับ และ ตัวสำคัญนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยน เจ้าตัวดันโซ่ นะครับ ได้เปลี่ยนเพื่อ ตั้งระยะของโซ่ราวลิ้นนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ใช้มาเลขไมล์อยู่ที่เกือบ สามหมื่น โล และก็ยังไม่พบเจอปัญหาอะไรมากมายนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับ
โอเคครับก็คือเท่าเท่าที่ฟังในเรื่องของข้อเสียเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือแทบจะไม่ได้เยอะมากนะครับแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำมันอยู่ที่การ maintenance ดูแลรักษาของเจ้าของรถเองด้วยส่วนใหญ่นะครับโอเคครับ นะครับก็หลังจากการที่เราได้ดูเรื่องรีวิวของเจ้าตัว ซี บี คันนี้ไปแล้วเนี่ยคือสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้ฝากถึงผู้ที่กำลังกำลังมองหาว่าอยากจะเริ่มต้นขับขี่ bigbike เจ้าตัวนี้ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ตัวนี้ครับว่า ถ้ามือใหม่เนี่ยเหมาะไหมหรือว่ามือเก่าแล้วอาจจะอยากขยับ ซี ซี ขึ้นมา ถ้าจะมาเริ่มต้นหรือจะมาเริ่มที่เจ้าตัว ซี บี หกร้อยห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยอยากจะให้บอกมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องของระบบความปลอดภัยตัวนี้มันมีไหมหรือว่าการขับขี่มันหรือการ service ค่า maintenance เนี่ยมันแพงไหมหรือมันถูกประมาณไหนอยากให้ลองฝากหน่อยนะฮะ
ก็นะครับในส่วนของ พี่ๆเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่กำลังสนใจเนาะครับ ก็ สำหรับผมนะครับว่าเหมาะสมนะครับ ก็ด้วยพละกำลังนะครับต่างๆนะครับ มันก็ ความแรงอะไรต่างๆ เนี่ย ผมว่าเหมาะสมนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าจะเล่นเนี่ย ผมว่าแนะนำนะครับ เพราะส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็นรถคันแรกเหมือนที่เกริ่นไป เป็นรถคันแรก และเนี่ยพอใช้มาเนี่ยผมก็ ค่อนข้างถูกใจนะครับ และซึ่งในตอนนี้ ราคานะครับ ก็จะเห็นตาม Facebook ตามท้องตลาดเนี่ย บางทีเนี่ย ร่วงลงไปถึงหลักหมื่นปลายๆหรือหลักแสนต้นนะครับ ก็ผมว่าเหมาะสมในเรื่องของ ความปลอดภัยอะไรที่ให้มาในด้านของ เอ บี เอส เนี่ยมันก็มีมาให้ผมว่าเหมาะสมนะครับ ถ้า พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจผมก็แนะนำนะครับใน ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ครับ
โอเคครับก็สุดท้ายก็อยากจะขอขอบคุณนะครับ รถที่เป็นนายแบบให้เราวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณอั้นเจ้าของรถนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมคร่าวๆ เพื่อให้เป็นการตัดสินใจให้กับท่านผู้ชมทุกคนที่กำลังติดตามเราอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คันต่อไปเนี่ยจะเป็นรถยี่ห้ออะไรนะครับ เราดูว่าเราจะใช้เราจะเอาคันไหนมารีวิวอีกนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปสไตล์การรีวิวแบบนี้เนี่ยหรือได้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆจาก motorcycle แบบนี้เนี่ยรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ MXW Story ต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ บาย
Thing I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who